สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Harley Davidson Road Glide Special รถปี 2017 ค่ะลูกค้า สีคันนี้นะคะเป็นสีพิเศษค่ะ อยู่ในคอลเลกชันพิเศษนะคะสำหรับ Road Glide ปี 17 นะคะ หน้าจอบลูทูธหมดแล้วนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธมือถือได้เลยนะคะ เลขไมล์คันนี้ค่ะ 12,485 ไมล์ค่ะ สำหรับ Harley Davidson Road Glide Special ปี 2017 คันนี้นะคะลูกค้า สเปคของเขาค่ะ คันนี้เป็นสเปค 5 HD นะคะ เป็นรถผลิตอเมริกาค่ะนำเข้าโดยศูนย์ Harley Thailand นะคะลูกค้า นี่ค่ะก็เหมือนเดิมเลยนะคะ แต่เข้าไม่ได้เพราะว่าติดการ์ดเข่านะคะ จะ Import by Harley Davidson Thailand นะคะ คันนี้เป็นตัวประกอบนอกค่ะ ที่เป็นเครื่อง Milwaukee 8 นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 107 Cubic 1,745 cc ค่ะตัวรถนะคะ สีคันนี้พิเศษมากๆ มีแค่ไม่กี่คันในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ สำหรับชุดสีค่ะ อยู่ในคอลเลคชัน Hard Candy Custom Collection ค่ะ มีชื่อสีว่า Hard Candy Gold Flake นะคะ ก็จะเป็นสีทองค่ะ พื้นจะเป็นดำนะคะ แล้วก็glitter จะเป็นสีทองนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ตัดกับด้านข้างถังน้ำมันที่เป็นลายไฟแบบนี้เลยนะคะ ตั้งแต่ชุดบังโคลนหน้าค่ะ นี่ค่ะ หน้ากากนะคะ ถังน้ำมันนะคะลูกค้า เชื่อมต่อไปเลยค่ะ ไปจนถึงกระเป๋าหลังแบบนี้เลยนะคะ บังโคลนหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ สีคันนี้สวยมากนะคะ ใครนะคะชอบรถที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะคะ สีนี้นะคะในประเทศไทยมีเพียงไม่กี่คันเท่านั้นนะคะ แล้วก็ปกติสีนี้เราจะเจอในเครื่อง Twin Cam นะคะ แต่คันนี้เป็นเครื่อง Milwaukee 8 นะคะ เจ้าของสั่งศูนย์นำเข้ามาจากอเมริกาเลยนะคะ เครื่อง 107 Cubic 1,745 cc ค่ะ ขี่ง่ายแล้วนะคะสำหรับเครื่อง M8 นะคะ สำหรับของแต่งค่ะ คันนี้ของแต่งแบรนด์เนมแท้ทั้งคันนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ จะมาพร้อมกับโช้คคู่ Vance & Hines นะคะลูกค้า กรอง Screamin Eagle ค่ะ จูนกรอง Vance & Hines Fuelpak นะคะ ชุดลำโพงค่ะ เปลี่ยนมาใหม่ทั้งหมดนะคะสำหรับลำโพงคู่หน้านะคะ เป็นของ Boom Audio StageII นะคะ ก็คือเป็นลำโพงที่เบิกจากฮาร์เลย์เลยนะคะ แล้วก็การ์ดเข่าค่ะ ติดตั้งมาเพิ่มเติมพร้อมลำโพงการ์ดเข่าค่ะ ก็เป็น Boom Audio StageII เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นคันนี้นะคะ ใครที่ชอบฟังเพลงนะคะ ลูกค้า มีลำโพงทั้งหมดหลายดอกมากๆ บอกได้เลยค่ะ ว่าคันนี้นะคะ เพลงเพราะมากๆค่ะ แล้วก็มีแอมอยู่ในกระเป๋าหลังด้วยนะคะ เบาะค่ะเป็นเบาะ CVO นะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ให้ความคลาสสิกเข้ากันกับตัวรถค่ะแฮนด์นะคะเป็นแฮนด์สูง 12 นิ้วนะคะ ซึ่งแฮนด์สูง 14 นิ้วค่ะลูกค้าขออภัยค่ะนำเข้าจาก USA นะคะสำหรับตัวแฮนด์นะคะ มือเบรกคลัตช์เป็นของ HD ค่ะ จะมีรูๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ กระจกพร้อมไฟเลี้ยวในตัวเป็นของ HD เช่นเดียวกันนะคะ ไฟเลี้ยวหน้า LED นะคะ แคชบาร์หน้า แคชบาร์หลังเป็นของ HD นะคะ ลูกค้า แล้วก็ติดตั้งตัวนี้เป็นไฟสปอตไลท์ด้วยนะคะ ที่เมื่อครู่แอดมินให้ลูกค้าดูหล่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็เล็บหมีพร้อม docking ค่ะ สีโครเมียมนะคะ คันนี้แต่งทองตัดกับโครเมียม ดูแพงมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้รถสวยมากค่ะลูกค้า ฝา Derby ฝา Timer เป็นของ HD นะคะ คันเบรก คันเกียร์ทุกอย่างเป็นของ HD ทั้งหมดนะคะลูกค้า ยางเป็นยางใหม่ด้วยนะคะ เป็นยาง Michelin Harley Davidson ปี 2021 ค่ะ ครอบไฟหน้านะคะ ตรงนี้เป็นโครเมียมทั้งหมดนะคะ ลูกค้าเป็นของ kuryakyn นะคะ ชิวหน้า smoke สูง 8 นิ้วค่ะ ชิวหน้าเป็นของ HD นะคะ จะมีโลโก้ HD อยู่ตรงด้านนี้นะคะ แล้วก็พร้อมกับคาดชิวของ Arlen Ness นะคะ ลูกค้า ของแต่งเต็มลำแล้วก็แท้ทั้งคันนะคะ ฝา Derby นะคะ Timer เป็นของ HD เป็นรูปหัวกะโหลกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะคันเกียร์ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลย แล้วก็ก้านเกียร์เป็นของ HD นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะลูกค้าเป็นครอบฝาเครื่อง ครอบฝา Derby ด้านบน ตรงนี้เป็นของ kuryakyn ค่ะลูกค้า รถปี 17 นะคะ เลขเกียร์ 17 ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นตัว special เป็น Hard Candy รุ่นสุดท้ายหลังจากนี้ฮาร์เลย์ไม่ผลิตแล้วนะคะสำหรับสีนี้นะคะ คาดกลางถังน้ำมันเป็นคำว่า Road Glide ค่ะ นี่ค่ะ กระจกเป็น HD นะคะ จะมีโลโก้ HD อยู่ตรงด้านนี้นะคะ ให้ดูค่ะสวยขนาดไหนนะคะ ฝาครอบกระปุกน้ำมันคลัตช์นะคะ ฝาครอบกระปุกน้ำมันเบรกเนียนๆนะคะ ลูกค้าดูน็อตค่ะ สวยงามนะคะ ปุ่มประกับทุกอย่างนะคะ แล้วก็ในตัวประกอบนอกเช่นเดิมเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะสามารถใช้งานได้นะคะ นี่ค่ะกระจกนะคะ HD นะคะ ลูกค้าอยู่ตรงด้านนี้นะคะ แม้กระทั่งแผ่นกันความร้อนยังเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยค่ะ สวยมากค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้ limited จริงๆค่ะ สำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวน์การผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถโทรหรือทักไลน์ Official หาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะลูกค้าพบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ